ในเรื่อง Death Note ที่เรารู้จักกันดีนั้นเนี่ยตัวละครสุดหล่ออย่างยางามิ ไลท์นั้นจะมีผู้หญิงอยู่2คนหลักๆเลยที่โดนเจ้าไลท์หลอกใช้ก็คืออามาเนะมิสะและก็ทาคาดะคิโยมิเพราะงั้นเรามาวิเคราะห์กันดูว่าทำไมทั้งสองคนถึงตกหลุมรักไลท์มากๆแล้วก็โดนไลท์หลอกแบบสุดทิ่มลิ่มประตูกันไปเลยนะฮะแต่เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกที่เจอหลอกแบบนี้จะใครก็โดนได้หมดแล้วนะเพียงแต่ในเรื่องนี้คนที่โดนไลท์หลอกใช้แบบขั้นสุดก็คือหญิงสาว2คนนี้นั่นแหละโดยต้องมาดูรายละเอียดของผู้หญิงทั้งสองคนนี้ก่อนคนแรกก็คืออามาเนะมิสะหรือมิสะมิสะมิสะนั้นมีอาชีพเป็นไอดอลพ่อแม่ของเธอถูกฆาตกรฆ่าเมื่อปีก่อนที่ไลท์จะมาเจอมิสะแต่ฆาตกรคนนั้นน่ะก็ถูกไลท์พิพากษาไปแล้วจึงทำให้มิสะศรัทธาในตัวคิระมากและยิ่งกว่านั้นตัวมิสะเองก็มีเดธโน้ตอยู่อีกเล่มด้วยและเพื่อที่เธอจะได้เจอไลท์มิสะก็ใช้วิธีที่เรียกได้ว่าบุ่มบ่ามเป็นอย่างมากทั้งการส่งเทปวิดีโอพูดเรื่องยมทูตกันตรงๆเลยและเมื่อมิสะได้เจอไลท์เธอก็ตกหลุมรักพี่แสงของเราทันทีและแล้วนรกก็เริ่มจากตรงนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามิสะมีดวงตายมทูตที่สามารถมองเห็นชื่อและอายุขัยของคนได้แต่ใครที่ได้ดวงตานี้ไปก็ต้องยอมแลกอายุขัยครึ่งหนึ่งของตัวเองและไลท์ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ของมิสะในการไล่เก็บคนมากมายแถมไลท์เองก็ไม่มีความรู้สึกรักชอบหรือ romance อะไรกับมิสะเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เพื่อจะใช้ประโยชน์ของมิสะก็เลยยอมเป็นแฟนกับเธอถือว่าโชคยังดีที่มิสะมียมทูตเรมอยู่ไม่งั้นไลท์คงฆ่ามิสะไปตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วแล้วถ้าเกิดเราดูจากคำพูดหลายๆอย่างของมิสะที่มีต่อไลท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมิสะรักไลท์มากกว่าโลกนี้อีกนะสำหรับมิสะแล้วยอมตายเพื่อไลท์ได้อย่างยินดีเลยเรียกว่าฟังแล้วแย่แล้วมิสะจังเฮ้ยคนต่อมาก็คือทาคาดะคิโยมิทาคาดะปรากฏตัวมาครั้งแรกก็คือเป็นแฟนของไลท์เมื่อตอนเรียนมหาลัยซึ่งในช่วงนั้นบทก็ไม่มีอะไรมากเป็นตัวประกอบเฉยๆแล้วก็ค่อยมามีบทบาทสำคัญในช่วงที่ไลท์ต้องต่อสู้กับเนียและเมโลโดยในตอนนั้นทาคาดะก็ได้กลายมาเป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงและเมื่อพอเธอรู้ว่าตัวจริงของไลท์คือคิระทาคาดะก็ตกหลุมรักไลท์อีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ทาคาดะพูดว่าไลท์คุงสุดยอดอย่างที่คิดจริงๆโศกนาฏกรรมของทาคาดะก็เริ่มตรงที่จุดนี้เพราะเธอก็ถูกไลท์หลอกใช้เช่นเดียวกับมิสะแต่ทว่าทาคาดะนั้นมีนิสัยที่ตรงกันข้ามกับมิสะเป็นอย่างมากทาคาดะเป็นผู้หญิงที่มี self-respect self-esteem อยู่มากพอสมควรและไลท์เองก็รู้จุดนั้นของทาคาดะเพราะคนที่ยิ่งมี self-esteem มีอีโก้สูงมากเท่าไหร่ต่อให้แตะเบาๆก็ยิ่งหวั่นไหวมากขึ้นเท่านั้นแถมตัวทาคาดะเองก็ยังยกย่องและบูชายางามิ ไลท์มากไม่ใช่แค่ในฐานะคิระทาคาดะเคยพูดว่ายางามิ ไลท์เป็นเพียงผู้ชายคนเดียวที่ฉันชื่นชมจากหัวใจและในวาระสุดท้ายของทาคาดะเธอก็ยังถูกไลท์หลอกใช้และกำจัดทิ้งซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยทีเดียวและลองมาคิดดูนะฮะว่าทั้งสองคนนี้ภายนอกมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆนิสัยก็ต่างกันคนละขั้วเลยแล้วทำไมทั้งสองคนน่ะถึงตกเป็นทาสของไลท์ได้ทั้งคู่คล้ายๆกันล่ะสาเหตุนั่นก็เพราะทั้งสองคนนั้นน่ะมีจุดที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือการอยากได้รับการยอมรับสำหรับมิสะที่ตกหลุมรักไลท์นั้นเพราะเธออยากได้รับการยอมรับจากไลท์ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเธอก็จะยอมทำเรียกว่าความต้องการได้รับการยอมรับของมิสะนั้นรุนแรงมากๆและดูเหมือนเธอจะมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อแค่สิ่งนั้นเลยด้วย แน่นอนว่าทาคาดะก็เช่นเดียวกัน โอเคว่าทาคาดะเป็นคนที่มี self-esteem ที่สูง แถมยังนิสัยดูแข็งแกร่งและก็มีความมั่นใจในตัวเองมาก แต่ทว่ากับไลท์แล้วเธอกลับไม่มีท่าทีอะไรแบบนั้นเลย เพราะทาคาดะนั้นทั้งเทิดทูนทั้งไลท์และคิระจึงทำให้ความอยากได้รับการยอมรับของเธอรุนแรงมากเช่นกัน ดังนั้นจะพูดว่าทาคาดะก็เหมือนจะมีชีวิตอยู่เพื่อการได้รับการยอมรับจากไลท์ก็คงจะไม่พูดเกินไปนัก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทาคาดะและมิสะกินอาหารโต๊ะเดียวกัน และสิ่งที่ทั้งคู่พูดใส่กันนั้นก็ทำให้รู้ว่าทั้งคู่ต้องการได้รับการยอมรับจากไลท์มากขนาดไหน จังหวะที่ทาคาดะรู้สึกว่าตัวเองชนะมิสะนั้น ก็เพราะว่าเธอรู้สึกว่าได้รับการยอมรับจากไลท์มากกว่ามิสะและทาคาดะก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องไปใส่ใจมิสะอีก ก็แปลว่าอารมณ์หรือ emotion ต่างๆของทาคาดะขึ้นอยู่กับการยอมรับจากไลท์การอยากได้รับการยอมรับคืออะไรนะหรอ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราอ่านตัวอักษรเฉยๆเนี่ยก็คงจะพอเข้าใจในความหมายของมัน แต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งและหลายชั้นที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้มากนัก โดยอ้างอิงจาก Maslow Hierarchy of Needs ที่แบ่งความต้องการของมนุษย์เป็น 5 ชั้นใหญ่ๆ อย่างแรกก็คือ Physiological Needs ก็คือเช่นพวกอาหาร น้ำ ที่พักอาศัย 2. Safety Needs ก็คือพวกความปลอดภัยส่วนตัว ทรัพยากรสุขภาพ 3. Love and Belonging ก็คือมิตรภาพ ครอบครัว สังคม 4. Esteem ก็คือการอยากได้รับการยอมรับ การเป็นที่จดจำ สถานภาพในสังคมอะไรพวกนั้น และ 5 ก็คือ Self Actualization อันนี้คือยิ่งกว่าการได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่มันเป็นแบบความสุขที่ได้จากตนเอง เป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรแบบนั้น และความต้องการที่จะอยากได้การยอมรับในข้อ 4 นั้นเนี่ย ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตามมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี อาจจะมีบางคนพูดว่ามนุษย์เราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นหรอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่คุณจะลบสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตได้ และแน่นอนนะฮะว่าการอยากได้รับการยอมรับมันก็มีแง่ร้ายอยู่เช่นกัน นั่นก็เพราะมันจะทำให้เราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป เพราะว่าการได้รับการยอมรับมันเป็นสิ่งที่เราได้จากคนอื่นไม่ใช่ตัวเอง และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอันเลวร้ายของมิสะและทาคาดะอีกด้วย เพราะทั้งสองคนนั้นใช้ชีวิตโดยพึ่งพาการได้รับการยอมรับจากไลท์มากเกินไป ที่ไลท์สามารถหลอกทั้งสองคนได้อย่างง่ายดายนั้น นอกจาก skill ส่วนตัวและหน้าตาแล้วเนี่ย ตัวของทาคาดะและมิสะเองก็ต้องการได้รับการยอมรับจากไลท์มาก จึงทำให้ทั้งคู่โดนไลท์หลอกใช้ได้อย่างง่ายดายคือโอเคว่ามันเป็นการ์ตูนนะฮะก็เลยทำให้รู้สึกว่า2คนนี้สุดขั้วมากก็จริง แต่ก็ต้องบอกว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยมนุษย์เรานั้นหลายๆคนก็มีสิ่งนี้ติดตัวกันพอสมควรเลย และบางคนก็ใช้ช่องทางนี้ในการหลอกลวง หรือหลอกใช้คนอื่นๆแบบเดียวกับไลท์ด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะไม่ให้กลายเป็นแบบผู้หญิง2คนนั้นน่ะเราควรจะต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ การอยากได้รับการยอมรับนั้น สิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็คงจะมาจากตัวเราเองเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนวิธีคิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเลย สมมตินะฮะอย่างเช่นคุณอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับมิสะหรือทาคาดะที่แบบหลงรักใครสักคนแบบหัวปักหัวปั๊มแถมโดนเขาหลอกใช้แล้วหลอกใช้อีก ถ้าเกิดลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยคนคนนั้นน่ะน่าเคารพและน่าเทิดทูนขนาดนั้นเลยเหรอเขายอดเยี่ยมและสำคัญกับชีวิตขนาดนั้นมากเลยหรือ แน่นอนว่าคำตอบที่เราจะได้จากคนส่วนใหญ่คงจะตอบว่าอ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ฉันชอบอะทำไมอะการรักหรือชอบใครสักคนก็ไม่ผิดหรอกนะฮะแต่ถ้าเกิดชอบแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็อาจจะต้องลองคิดอีกทีว่าจริงๆแล้วเราลดคุณค่าตัวเองมากไปหรือตั้งค่าให้เขาสูงเกินไปเพื่อที่จะได้อยู่กับคนคนนั้นหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนที่คิดได้ในระดับนี้ส่วนใหญ่ก็คงจะตัดปัญหาเรื่องต้องการได้รับการยอมรับจากคนอื่นได้แล้วถ้ามิสะหรือทาคาดะรักและเคารพตัวเองมากกว่านี้ก็คงจะไม่ต้องเจอเส้นทางชีวิตที่เลวร้ายหรือมีอีกวิธีที่ค่อนข้างได้ผลดีมากๆที่จะแก้ปัญหาที่พูดมาก็คือให้เพิ่มจำนวนคนที่คุณควรจะได้รับการยอมรับมากขึ้นคือที่ทั้งคู่โดนหลอกเพราะว่าทั้งคู่ใช้ชีวิตโดยพึ่งพาการยอมรับจากไลท์เพียงคนเดียวมากเกินไปคือเข้าใจแหละว่าหลงเสน่ห์ขั้นสุดเลยแต่ถ้าเกิดลองคิดในแง่ที่ว่าไลท์ไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่เราควรจะมีชีวิตอยู่เพื่อเขา เขาก็เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราก็คงจะทำให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นโอเคว่ามันอาจจะฟังดูพูดง่ายสำหรับทาคาดะหรือมิสะก็ไม่ผิดหรอกที่ต้องการจะได้รับการยอมรับจากไลท์แต่คนที่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อเพียงแค่สิ่งนั้นน่ะจะไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ในชีวิตของเรานั้นก็มีคนมากมายนะฮะที่สำคัญกับเราเช่นครอบครัวและคนอื่นๆอีกมากมายเพื่อให้ชีวิตของเราไม่ผูกติดกับคนคนเดียวสำหรับทาคาดะนี่ง่ายมากเพราะเธอโด่งดังอยู่แล้วส่วนมิสะเนี่ยคงต้องใช้วิธีเพิ่มจำนวนคนที่มิสะอยากจะได้รับการยอมรับจากพวกเขามากขึ้นแต่จริงๆแล้วมิสะก็มีเพื่อนมากมายนะแถมเป็นไอดอลสาวสวยด้วยก็คงจะมีวิธีอะไรที่ดีๆเยอะเช่นกันแต่ก็นะด้วยบทอะไรหลายๆอย่างก็เลยทำให้2ตัวละครเนี่ยสุดขั้วมากเลยทีเดียวจึงไม่แปลกเลยนะฮะที่ในยุคนั้นตอนที่เดธ โน้ตดังๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เอามังงะเรื่องนี้ใช้สอนผู้หญิงที่อาจจะโดนผู้ชายหลอกเลยด้วยและที่พูดมานะฮะการอยากได้รับการยอมรับอาจจะฟังดูเลวร้ายนะแต่อย่าเข้าใจผิดความต้องการเป็นที่ยอมรับจากคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญของชีวิตมนุษย์เราเลยล่ะและพวกเราก็ต้องการมันด้วยเพราะมันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นทำอะไรต่างๆให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่คนอื่นจะได้ยอมรับเรามากขึ้นอย่างเช่นเนี่ยผมเนี่ยทำคลิปก็อยากให้มีคนดูคนชอบเยอะๆถ้าผมไม่อยากได้รับการยอมรับแล้วก็ผมก็คงทำคลิปนั่งดูคนเดียวอยู่บ้านไปแล้วโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้ <laughs> คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะเจออะไรคล้ายๆกับผู้หญิง2คนนี้อยู่นะจะได้ตัดสินใจอะไรต่างๆดีขึ้นแต่เอาจริงๆเดธ โน้ตมันก็เป็นการ์ตูนตั้ง10จะ20 ปีแล้วนะปัจจุบันนี้คิดว่าคนแบบไลท์ที่ไล่หลอกใช้คนอื่นหรือแม้แต่คนประเภทมิสะที่แบบรักใครมากๆหลงใครมากๆจนยอมทำตามทุกอย่างจนแม้แต่ทำร้ายหรือฆ่าคนอื่นได้เนี่ยยุคนี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะใช่ไหม